ด้วยใช้งานได้ไหม ไม่ได้แล้วดูแล้วเรียบร้อยไหมคะ ไม่เรียบร้อยถ้าเราจะเรียบร้อยเราต้องทำไมคะนำมาม้วนเก็บเข้าที่ใช่ไหมคะลูกแล้วก็สายยางนี้เราจับให้งอได้ไหม งอได้ไหมลูกงอยังไง หักใช่ไหมคะหักให้งอได้ไหม ไม่ได้นะเราต้องม้วนให้เป็นรูปอะไรคะ ม้วนให้เป็นรูปวงกลมนั่นเองนะคะต่อไปมาดูเครื่องมือต่อไป อุ้ย เคยเห็นไหม เคยเห็นไหมคะ เขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าส้อมพรวนเอ๊ะเจ้าส้อมพรวนเนี่ยเอาไว้ทำอะไรล่ะลูก เอาไว้ทำอะไร อะ ขอโทษทีลูกเดี๋ยวคุณครูขอแก้สไลด์แป๊บหนึ่งนะคะลูกนะ คุณครูตกอะไรไปเอ่ย ตกอะไรไปคะเด็กๆทราบไหมตกอะไรไป ฮะ ตกออ่างไปเลยเอาอ่างไปเที่ยวไหนเนาะใครเอาอ่างของคุณครูไปใส่อะไรนะใส่กะปิหรือเปล่า ฮะใช่เปล่าหรือไปใส่กะปิเหมือนของชั่วโมงของครูพจน์หรือเปล่าอ่างของคุณครูเลยหายไปเลย อ่างคุณครูมาแล้วเราเรียกว่าอะไรคะ ส้อมพรวนเอาไว้ทำอะไร เอาไว้ทำอะไรลูก ขุดเหรอ ขุดดินหรือเปล่า เอาไว้ทำอะไรคะ เราจะใช้สำหรับไว้สำหรับพรวนดินใช่ไหมคะลูกพรวนดินที่ไหน พรวนดินที่ไหน ที่ต้นไม้ของเราใช่ไหมคะเราจะพรวนดินเลยพรวนดินเพื่อให้ทำไมคะต้นไม้นั้นทำไมลูกให้ดินมันนิ่มใช่หรือเปล่าต้นไม้ก็จะได้ทำไมคะ ได้รับปุ๋ยได้รับสารอาหารได้อย่างเต็มอะไรคะลูกเต็มที่นั่นเองนะคะแล้วเวลาที่เราใช้เสร็จแล้วทำอย่างไรเอ่ย พอเราพรวนดินเสร็จแล้วทำไมคะ เราก็นำมาล้างให้สะอาดแล้วก็ เช็ดให้ แห้งใช่ไหมคะลูกล้างให้สะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งเลยนะคะลูกถ้าเป็น ส่วนที่เป็นโลหะนะคะส้อมพรวนนั้นบางทีก็จะเป็นพลาสติกบางทีก็จะเป็นโลหะนะคะลูกถ้าเป็นโลหะเราก็ทำไมคะ ทาด้วยน้ำมันใช่ไหมคะลูกทาด้วยน้ำมันเพื่อที่จะกันสนิมนั่นเองนะคะอันนี้คือส้อมพรวนนี่วิธีการใช้ เห็นไหมคะเขาจะใช้สำหรับอะไรคะลูกพรวนดินพรวนดินนะคะพรวนต้นไม้พรวนดินให้ดินนั้นทำไมคะลูกซุยแล้วก็ปุยนั่นเองนะคะต่อไปเครื่องมือสุดท้ายนะคะลูกเครื่องมือสุดท้ายของเรา คืออะไรเอ่ย คืออะไรคะลูก เราจะเรียกว่าช้อนปลูกนะคะช้อนปลูกอันนี้ใช้ทำอะไรคะ ใช้ทำอะไรลูกใช้สำหรับย้ายใช่เปล่าย้ายต้นกล้าที่เราเพาะเอาไว้ในไหนคะ เพาะไว้ในแปลงเล็กๆใช่ไหมคะลูกย้ายต้นกล้าเพื่อที่จะไปทำไมคะลูกเอาไปใส่ในหลุมอันใหญ่ เพื่อที่ให้ต้นกล้านั้นต้นไม้ของเรานั้นทำไมคะลูกโตยิ่งขึ้นเลยนะคะให้เพื่อให้โตยิ่งขึ้นเอาไว้สำหรับแซะใช่ไหมคะลูกเอาไว้ตักโดยที่เราไม่ต้องใช้มือทำไมคะใช้มือตักเลยแบบนี้การใช้งานเห็นเปล่านะคะลูกเล็กๆนะคะใช้ตักอันน้อยๆนะคะลูกแล้ววิธีการทำความสะอาดทำอย่างไร ทำอย่างไรคะ เราก็จะทำไมคะลูก นำไป ล้างใช่ไหมคะล้างให้สะอาดเลยนะคะลูกล้างให้สะอาดแล้วก็ทำไมคะนำไปเช็ดให้ อะไรคะลูกให้แห้งนะคะคุณครูมีอุปกรณ์นะคะลูกมาให้เด็กๆดู แต่ว่าคุณครูไม่ได้มีในสไลด์ดูสิคะว่าเด็กๆจะทราบไหมว่าอุปกรณ์นะคะลูกชิ้นนี้เราจะเรียกว่าอะไรนะคะลูกสักครู่นะสักครู่นะ สักครู่นะลูก เดี๋ยวก่อนนะ รู้จักไหม รู้จักไหมลูก อุปกรณ์แบบอย่างนี้เราจะเรียกว่าอะไรเอ่ย เรียกว่าอะไร รู้จักเรียกว่าอะไรเร็ว เรียกว่าอะไรเอ่ย ฮะ เรียกว่าอะไรคะ เราจะเรียกว่าคาดนะคะลูกใช่มือสำหรับเกาหลังไหมใช่ไหมเกาหลังเปล่า ใช่เปล่า ใช่ไหมคะลูกไม่ใช่เพื่อนรีบบอกเลยไม่ใช่ไม้เกาหลังค่ะคุณครูแต่เราเรียกว่าคาดใช่ไหมคะใช้ทำอะไร ฮะใช้ทำอะไรลูก เอาไว้สำหรับคาดอะไรคะ เอาไว้สำหรับคาดหญ้านั่นเองใช่ไหมคะลูกเอาไว้สำหรับคาดหญ้าเพื่อให้เวลาคะหรือว่าคาดใบไม้ใช่ไหมคะหรือว่าคาดใบไม้แห้งนะคะลูกนะ อันนี้ก็คืออย่างหนึ่งที่เราไม่มีในสไลด์แต่ครูได้นำของจริงมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะเราทราบเครื่องมือเกษตรไปหรือยัง ทราบไปยังคะลูกทราบกันแล้วใช่หรือเปล่าเมื่อทราบกันแล้วนะคะทีนี้เราจะมาดู นะคะมาดูกิจกรรมของเรานะคะลูกมีกิจกรรมของเรานะคะ กิจกรรมของเราคุณครูจะมีอะไรเอ่ย มีภาพ ภาพอะไรคะลูกภาพเครื่องมือเกษตรนะคะมีภาพเครื่องมือเกษตรมาให้เราดู กี่ภาพ มีกี่ภาพเอ่ย4ภาพใช่เปล่าแล้วหน้าภาพนะคะลูกข้างหน้าภาพนั้นจะมีอะไรคะ จะมีอะไรลูก มีอักษรใช่เปล่ามีอักษรอะไรเอ่ยมีกอไก่ขอไข่ แล้วก็อะไรคะ คอควายแล้วก็งองูใช่ไหมคะลูกดูภาพกอไก่นั้นเป็นเครื่องมือที่เราเรียกว่าอะไรคะ เราเรียกว่าอะไรลูก เราเรียกว่าอะไรคะ ส้อมพรวนใช่ไหมคะแล้วภาพขอไข่เราเรียกว่าอะไร ฮะภาพขอไข่เราเรียกว่าอะไรเอ่ย สายอะไรคะ สายยางใช่เปล่าสายยางภาพคอควาย คอควายคืออะไรเอ่ย ภาพคอควายคืออะไรคะ ไม่มีใครตอบเลยคอควายคืออะไร ถ้านักเรียนทำเองได้คุณครูจะไม่อธิบายแล้ว คุณครูถามว่าภาพคอควายเมื่อกี้นี้เรียนไปแล้วเราเรียกว่าอะไรคะ อะไรเอ่ยช้อนอะไร ฮะ เราเรียกว่าช้อนปลูกและภาพงองูคือ บัวรดน้ำใช่ไหมคะเขาบอกให้เรานั้นนะคะลูกมีทั้งหมด5ข้อดูข้อความข้างล่างนะข้อความข้างล่างจะมีด้วยกัน5ข้อนะคะลูก5อย่างนะ5ข้อนะคะลูกนะ เห็นชัดไหมเอ่ย เห็นไหมคะลูก นะคะข้อที่1เขาถามว่า เราเก็บรักษาโดยการม้วนเก็บเข้าที่ ที่หนึ่งคือเก็บรักษาโดยการม้วนเก็บเข้าที่แล้วเราก็ไปเลือกอะไรคะ เลือก ตัวอักษรที่อยู่หน้าภาพใช่ไหมคะลูกนำมาใส่ให้ทำไมคะ ให้ถูกต้องนะคะมาดูที่นี่แล้วกันลูกถ้าเห็นภาพไปด้วยชัดๆเลยนะคะลูกมาดูที่ด็อกิเมนต์นะคะ จะเหมือนของนักเรียนไหม เหมือนไหมคะลูก เหมือนไหมคะ เหมือนจะได้ดูพร้อมๆกันเลยใช่ไหมคะลูกนะข้อที่หนึ่งนั้นเขาถามว่าอะไรเอ่ย เก็บรักษาโดยการม้วนเข้าที่คืออะไร นักเรียนคิดว่าอะไรคะ อะไรลูก นักเรียนคิดว่าเป็นอะไรเอ่ยสายยางสายยางคืออะไรคะหมาย ตัวอะไรสายยาง ฮะ ขอไข่เราก็นำมาทำไมคะ นำขอไข่ใช่ไหมคะลูกมาเขียนที่ไหน มาเขียนที่ไหนเอ่ย มาเขียนที่หน้าข้อที่หนึ่งเลย ขอไข่ ใช่เปล่า ใช่ไหมคะ ใช่ต่อไปข้อที่สองข้อที่สองทำไมคะลูก ใช้สำหรับตักดินใส่กระถางต้นไม้ น่าจะเป็นอะไรคะ น่าจะเป็นอะไรลูก ช้อนปลูกนั้นตรงกับอักษรอะไร คอควายนะคะลูกคอควายเติมไปเลย คอควาย ได้ไหมคะ ได้ไหมคะลูกต่อไปข้อที่3ใช้สำหรับรดน้ำต้นเข็มในกระถาง ฮะ เราใช้อะไรลูก รดน้ำต้นเข็มในกระถางคืออะไร บัวรดน้ำอยู่ในอักษรข้ออะไรคะ อักษรอะไรลูก แพทย์ชนะอะไรเอ่ย งออะไร งองูนะคะเราก็ใส่อะไรลูก งองู นะคะ ข้อที่4ได้ยัง ได้ยังคะข้อที่4ได้แล้วนะคะลูกข้อที่4บอกว่า เก็บรักษา โดยวางคว่ำให้เรียบร้อย อะไรนะเก็บรักษาโดยการวางคว่ำให้เรียบร้อย เครื่องมือชนิดใดนะ ฮะ เครื่องมืออะไรเอ่ยเก็บรักษาโดยคว่ำให้เรียบร้อยเลย เฮ้ยติ๊กตอกติ๊กตอกทำเองดีกว่ามั้งข้อนี้ได้เปล่า อะไรลูก อะไรที่เราคว่ำเวลาที่เราใช้แล้วเราต้องคว่ำ ฮะ เราคว่ำอะไรลูก อะไรเอ่ย อะไรคะที่เราใช้เสร็จแล้วต้องคว่ำ บัวรดน้ำตรงกับพยัญชนะข้อไหน งองูจำให้แม่นเพิ่งจับแป๊บๆเองใช่หรือเปล่าและข้อสุดท้าย ช่วยย่อยดินให้ร่วนซุยหรือใช้พรวนดิน อะไรเอ่ย หาอะไรเอ่ยช่วยย่อยดิน อะไรคะ ส้อมพรวนส้อมพรวนอยู่ในพยัญชนะข้อไหน อะไรเอ่ยกอไก่นั่นเองยากไหม ยากไหมคะ ไม่ยากแล้วของนักเรียนนั้นจะเป็นอะไรเอ่ย ให้นักเรียนทำไมลูกเมื่อเสร็จแล้ว เครื่องมือของนักเรียนนั้นสียังไม่ทำไมคะ ยังไม่สวยยังเป็นสีขาวๆอยู่เลยใช่หรือเปล่า ใช่ไหมคะลูกยังเป็นสีขาวๆอยู่เพราะฉะนั้นเราจึงทำไมคะ ต้องระบายสีให้สวยงามนั่นเองนะคะลูกนะทีนี้ก็เหลือแค่อะไรคะลูก เหลือแค่ขั้นตอนของการระบายสีใช่ไหมคะตอนนี้ทำไมลูกเด็กๆได้ทำไม เรานำกลับไปทำเป็นการบ้านได้ไหมคะระบายสี ได้ไหมลูกได้นะคะเพราะว่าวันนี้เวลาเราทำไม เวลาเราหมดลงซะก่อนแล้วนะคะลูกนะเวลาเราหมดลงแล้วทำให้วันนี้เด็กๆได้ทราบอะไรคะเครื่องมือการเกษตรกันไปเยอะไหม เยอะหรือไม่เยอะลูก เยอะไหมคะเยอะเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะนำกลับไปทำเป็นการบ้านแล้วนะคะลูกเวลาเราหมดลงแล้วนะคะจะพบกันใหม่ในวัน จันทร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความ